Ignite ในความหมายของผมและก็ทุกๆคนที่ INNOPOWER เนี่ยคือสิ่งเดียวกัน มันคือความมุ่งมั่นในการจุดประกายนวัตกรรมพลังงานอย่างยั่งยืนเพื่อสังคมไทย Ignite จริงๆมันมาจากความเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์นะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างสรรค์แล้วก็ต่อยอดนวัตกรรมต่างๆได้ตามที่ใจเราคิด อย่างสมัยก่อนสมัยยุคหินเนี่ยเราไม่มีพลังงานใช้ มนุษย์ก็เป็นคนที่จุดไฟคนแรกทำให้เรามีพลังงาน แล้วก็ต่อยอดพลังงานจนถึงทุกวันนี้ ที่ INNOPOWER เราเองเนี่ยก็เป็นจุดศูนย์รวมของคนที่มีความตั้งใจ แล้วก็ความสามารถในด้านนวัตกรรมพลังงานนะครับเพื่อจะได้สร้างสรรค์นวัตกรรมพลังงานใหม่ๆให้กับสังคมไทย จริงๆต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยการใช้พลังงานอาจจะมีผลกระทบทางลบให้กับโลกของเรานะครับ เราอาจจะเป็น generation แรกๆที่ได้เห็นถึงผลกระทบตรงนี้ แล้วก็อาจจะเป็น generation สุดท้ายที่สามารถที่จะแก้ไขได้ทันท่วงที ดังนั้นภารกิจของ INNOPOWER ก็คือการเร่งสร้างนวัตกรรมพลังงาน เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านพลังงานของประเทศไทยนะครับตามนโยบาย Carbon Neutrality ซึ่งถ้าเราสามารถทำได้สำเร็จเนี่ยก็จะสามารถทำให้มีผลกระทบเชิงบวก ไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้พลังงานในประเทศ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องของสังคมและก็สิ่งแวดล้อมด้วย INNOPOWER จะ Ignite ผ่าน สาม ด้านหลักๆ ได้แก่ Future Energy หรือว่าพลังงานแห่งอนาคต ซึ่งรวมทางด้านเทคโนโลยีการผลิตแบบใหม่ๆ และก็การใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เรื่อง Future Mobility หรือว่าวิถีการเดินทางแห่งอนาคต ที่จะทำให้การเดินทางนั้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย Climate Technology หรือนวัตกรรมรักษาสิ่งแวดล้อม
จริงๆ ในเรื่องของการลงทุนนะฮะเราก็ตั้งใจที่จะทำการ Ignite ผ่านการลงทุนในเทคโนโลยี และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนวัตกรรมพลังงานนะครับ Green Hydrogen การนำเอา เอ ไอ เข้ามาใช้ในการ Optimize การใช้พลังงานของอาคารแล้วก็บ้านเรือนต่างๆ ในโลกของ Startup แล้วก็ Venture Capital เนี่ยมันเป็นการทำงานที่เป็น Ecosystem นะฮะคงไม่ใช่ว่ามีใครคนเดียวที่สามารถจะสร้างให้มันเกิดสิ่งใหม่ๆได้
สำหรับ Venture Builder เนี่ยเรา Ignite ผ่านการบ่มเพาะทั้งไอเดีย ทั้ง Innovation Business Model แล้วก็ตัวคนเองครับเราก็เชื่อว่าคนเนี่ยมีไอเดียมากมาย การที่เรามีไอเดียมากๆเนี่ยเราจะสามารถค้นพบไอเดียที่เป็นไอเดีย Innovation เปลี่ยนโลกได้ เราเป็น Venture Arm ของ EGAT Group ซึ่งก็มี Asset ต่างๆ ที่สามารถเป็น Sandbox ให้ Startup เข้ามาได้ทดสอบทดลองได้ ทางเราเองเนี่ยเป็น Energy Business Expert ที่สามารถให้ความเห็นแล้วก็ช่วยแนะนำ Business Model ต่างๆ ได้ส่วน Startup เองเนี่ยก็อาจจะเข้ามาในขา Digital Solution ต่างๆ ที่มาผนวกกันร่วมกันแล้วสร้าง Synergy Value ทำให้เกิดเป็น Solution ได้ครับ
เรา Ignite ให้กับองค์กรที่มีเป้าหมายในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ ทุกวันนี้องค์กรนะครับชั้นนำก็มีเป้าหมายในเรื่องของ อี เอส จี ซึ่งเรามีหน้าที่แล้วก็ภารกิจหลักในเรื่องของการสนับสนุนการเข้าถึงไฟฟ้า สีเขียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของพลังงานสะอาดให้กับองค์กรเหล่านั้นครับอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับเรื่องหนึ่งก็คือการเข้าไปสนับสนุนให้เกิดการซื้อขายใบรับรองการผลิตพลังงานสะอาดให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือในเรื่องของ อาร์ อี ซี นั่นเองนะครับ อาร์ อี ซี นี่ก็จะช่วยให้องค์กรนะครับที่มีเป้าหมายในเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดนะครับสามารถเข้าถึงการใช้พลังงานสะอาดได้อย่างสะดวกขึ้นเช่นเดียวกับภาคประชาชนนะครับที่สามารถที่จะเป็นผู้ผลิตพลังงานสะอาดเหล่านั้นได้ด้วยซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับ
เนื่องจากบริษัทเราเพิ่งเริ่มก่อตั้งนะคะ เราจึงมีข้อจำกัดนะคะในเรื่องของเงินลงทุน เราก็จะต้องพยายามที่จะ explore หาแหล่งเงินทุนที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ควบคู่ไปกับการพัฒนาธุรกิจของเรานะคะ รวมถึงจะต้องใช้กลยุทธ์นะคะในการที่จะนำเงินลงทุนเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในส่วนของการ Ignite People นะคะ เรามีหลักการที่สำคัญนะคะในการที่จะ drive ให้ทุกคนเนี่ยมี passion ในการทำงานร่วมกันนะคะ ส่งผ่านแนวคิดทัศนคติ ผ่านการทำงานเนี่ยไปสู่พันธมิตรนะคะแล้วก็สตาร์ทอัพบนธุรกิจพลังงานและนวัตกรรมนะคะ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์เป้าหมายร่วมกันอย่างยั่งยืนค่ะ
พันธกิจที่สำคัญนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะจะแทบจะไม่มีพันธกิจไหนเลยนะคะ ที่จะสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวนะคะ เราค่ะตั้งใจที่จะเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกด้านนวัตกรรมพลังงาน ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของ สาม พันธมิตรนะคะ ซึ่งทั้ง สาม พันธมิตรเนี่ยค่ะก็มีความเชี่ยวชาญด้านพลังงานมากว่า ห้าสิบ ปี แล้วก็ร่วมกันผนึกกำลังตั้งใจที่จะสร้างนวัตกรรมพลังงาน โดยที่ว่าสิ่งนี้ค่ะจะตอบรับกับกระแสการเปลี่ยนผ่านพลังงานที่เกิดขึ้นในโลกณขณะนี้ค่ะ
วันนี้เนี่ย INNOPOWER เราพร้อมแล้วนะครับที่จะผลักดันให้เกิดการลงทุนต่อยอด แล้วก็สรรสร้างนวัตกรรมพลังงานใหม่ๆ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในทางด้านพลังงาน และก็สิ่งแวดล้อมของประเทศไทย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราต้องเริ่มร่วมมือลงมือทำกันตั้งแต่วันนี้แล้วครับ